ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายมื้อนี้ก็มาพ้อกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี้โผใหญ่อีกแล้วครับ มื้อใดมื้อใดก็พ้อแต่พ่อใหญ่อ้วนเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆครับแฟนๆพ่อใหญ่อ้วนที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่คอยกดไลค์กดติดตามที่คอยเปิดเบิงที่คอยเฮ็ดตามพ่อใหญ่อ้วนที่เราเฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิงซุมื้อซุมื้อซุมื้อเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะครับ ที่ได้มาเฮ็ด อาหารให้พ่อแม่พี่น้องเบิงมื้อนี้สิแม่นหยังก็ถ้าเบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้คือเห็นไข่หน่วยสีชมพูจังซี่เนาะพอสิว่าเหลียวมาเบิ่งแล้วนะครับ มื้อนี้สิมี สิเฮ็ดยำครับมื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งแล้วสิเป็นยำยำหยังยำไข่เยี่ยวม้าว่าซั่นเพิ่นว่าเนี่ยเนี่ยครับเนี่ย ไข่เยี่ยวม้าว่าซั่นว่าภาษาไทยว่าเนี่ยครับสี่หน่วย สำหรับ เครื่องนะครับก็มีอย่างแน่ก็มีพริกเนี่ยครับพริกแดง กระเทียมนะครับเนาะจริงๆสิสิใส่ก็ เนี่ยครับ น้ำกระเทียมเนี่ยครับ น้ำกระเทียมดองแล้วก็หอมหัวใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศ เนี่ยครับ บักนาวมะเขือเทศ แล้วก็หอมหัวใหญ่แล้วก็ผักตังโอครับ เครื่องปรุงรสก็สิมีอย่างแน่นี่ อันนี้ชูรสนะครับ น้ำตาล นะครับแล้วก็ น้ำปลา นะครับนี่คือ ส่วนผสม ส่วนผสมของ เห็ดย่ำไข่เยี่ยวม้าแล้วที่นี่ว่าเห็ดจังไดนะครับ สิเห็ดจังได เออนี่ลืมนี่อันนี้คือตำแล้วเด้อครับอันนี้พริกแดงนี่แหละครับพริกแดงอันนี้แหละชุดนี้แหละ กับกระเทียมนี่คือตำแล้วนะครับบ่ให้เสียเวลาก็คือตำแล้วก็เอา เอาใส่เลยครับเนี่ยใส่เลย ใส่ในนี่เลย สองอันนี้ออกไปเพราะว่า เอามาใส่นี่แล้วนะครับเนาะ นี่เอามาใส่ หลังจากเขาใส่นี่แล้ว นะครับเขาก็สิใส่ชูรส นี่ครับใส่ชูรส ใส่ชูรสแล้วใส่ น้ำ นะครับน้ำกระเทียมดองนะครับ น้ำกระเทียมดองเห็นบ่ครับอืมเห็นอยู่ดอก แล้วก็ใส่น้ำปลาด้วยครับ นะครับ เดี๋ยวใส่ไปซะก่อนเดี๋ยวค่อยซิม แล้วก็ใส่น้ำตาล ที่นี่ เขาบีบบักนาวใส่ก่อนนะครับแล้วอย่างอื่นจังใส่บัดนี้ บีบบักนาวใส่ คำว่ายำนี่ก็คำว่าอู้ ออกเปรี้ยวๆจักหน่อยแหละครับมันจั่งแซ่บเผ็ดเปรี้ยวเค็มเนาะเขาว่าสามรส จั่งคัก ก็ต้องสิเอิ้นว่ายำมันจั่งสิแซ่บ ก็ใส่ประมาณสองหน่วยเลยนะครับสองหน่วยสามหน่วยประมาณนี้แหละบักนาว เดี๋ยวครับพอซะก่อนบัดนี้ บัดนี้ก็ซีมซะก่อนดิบัดนี้ อื้อหือ แซ่บ นี่แหละครับ หวานได้แล้ว ใส่น้ำปลาครับอีกน้ำปลาจักน้อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราบ่ได้ใส่หลายเขาว่าซิมชิมซะก่อนชิมซะก่อนจังใส่ นี่พอดีแล้วล่ะบัดนี้บัดนี้ใส่หยังครับ นี่ ใส่ผัก ใส่ผักบัดนี้เห็นบ่ ใส่หมดนี่แหละครับที่เราซอยมานี่ บักนาวนี่ก็ เอาออกซะก่อน ให้เข้ากันซะก่อนเด้อครับ เพื่อให้เข้ากัน ครับนี่ครับหลังจากที่มันคลุกเข้าคลุกให้เข้ากันแล้วเนี่ย เห็นบ่ จะกินนี่บ่นี่ผมก็ว่าใส่นี่แล้วมันคักนี่ใส่ดีโลด นี่คือไข่เด้อครับ ไข่เยี่ยวม้าที่เฮาแกะแล้วนะครับ หลังจากเฮาแล้วแล้วนี่เฮาก็ เนี่ยครับตักน้ำราดรดครับนี่ ราดลงไปที่ละครับ โอ้คือสิเป็นตะกินเถอะเนี่ย นี่คือยำไข่เยี่ยวม้าครับแซ่บครับ สูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้กี่โผใหญ่ เผ็ดเข้มเปรี้ยว หวานโอ้ยมันหลายรสแท้ นี่ครับ เป็นอันว่า เรียบร้อยเสร็จพิธีรีตองนะครับเนาะเนี่ย ยำไข่เยี่ยวม้า สูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ ก็ได้นำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านได้รับชมรับเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ล่ะผมสิถ่ายให้เบิ่งคักๆกันนะนั่นเห็นบ่ นี่แหละครับ ยำไข่เยี่ยวม้าแซ่บเด้ครับเดี๋ยวผมสิซิมเบิ่งซะก่อนบัดนี้ เมื่อกี้ซิมแต่น้ำบัดนี้สิซิมใส่เอาซอสใหญ่ๆนี่แหละเนาะมันจะคักคนผู้อ้วนมันต้องซิมซอสใหญ่ๆ <laughs> โอ้ โอ้ คันผู้ใดบ่ทันได้เฮ็ดกินเนี่ย อย่าฟ้าวไปหม้องอื่นเด้อครับ เฮ็ดกินซะก่อน อย่าฟ้าวกลับบ้านเก่า นี่ล่ะเฮ็ดกินซะก่อน ยำไข่เยี่ยวม้า สูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่นี่แหละครับ เฮ็ดกินซะก่อน อย่างแซ่บ สำหรับมื้อนี้ก็ครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ติดตามรับชมรับฟัง พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่เฮ็ดกับข้าวให้พ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้กินกันนะครับเนาะมาเด้อพี่น้องทางบ้านก็ดี ขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่ติดตามรับชมพ่อใหญ่อ้วนมาโดยตลอดขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่กดไลค์กดติดตามให้เด้อครับเด้อ มื้อนี้ ก็สิ อำลามื้อนี้ก็สิไปซะก่อนไปกินข้าวเพราะมันแซ่บเหลือเกิน ยำไข่เยี่ยวม้าก็ดี ขอขอบคุณท่านทั้งหลายด้วยครับเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ